สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับทุกท่านอยู่กับผมกิติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเป็นประธานกิจกรรมปัจฉิมนิเทศประจำปีการศึกษา 2565 ของโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่นักเรียนที่จบการศึกษาโดยมีการเลี้ยงอาหารโต๊ะจีนชุดใหญ่ให้แก่นักเรียนพร้อมกับการแสดงดนตรีบนเวทีของนักเรียนโดยบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นครับ เมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมาที่โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเป็นประธานกิจกรรมปัจฉิมนิเทศปีการศึกษา 2566 ของโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีโดยมีคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งประกอบด้วยนายสมชัยเตือนวชาติ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนายสุรโชติโชคชัยประธานสภาเทศบาลเมืองลพบุรีนายนิติธรเดชลังสลิดในฐานะประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีคณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรีเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยมีนายภาสกรปิ่นชัชวาลผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีพร้อมด้วยนายประดิษฐ์โพทองรองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางจิติมากิติสุวรางกูล รองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีและนักเรียนที่จบการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และนักเรียนที่จบการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ร่วมให้การต้อนรับซึ่งหลังจากที่นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้เดินทางมาถึงได้ร่วมถ่ายภาพกับนักเรียนที่จบการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และนักเรียนที่จบการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ทุกห้องเรียนอย่างเป็นกันเอง สำหรับในปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนที่จบการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 289 คนและนักเรียนที่จบการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 108 คน โดยนายภาสกรปิ่นชัชวาลผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่า การจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียนที่กำลังจะจบการศึกษา เพื่อให้นักเรียนเกิดความรัก ในสถาบันของตัวเองที่ศึกษาอยู่ และเพื่อให้นักเรียนเกิดความรักความสามัคคี ระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง ด้านนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า วันนี้โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดให้มีกิจกรรมปัจฉิมนิเทศนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2565 ก่อนที่จะจบการศึกษา และออกไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ก้าวไปสู่สังคมที่กว้างขวางมากขึ้น ขอให้นักเรียนนำความรู้นำความสามารถที่มีไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในการจัดกิจกรรมในวันนี้เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียนที่จบการศึกษา ขอให้นักเรียนตระหนักว่าคุณครูทุกท่านตั้งใจอบรมสั่งสอนและทำทุกอย่างเพื่อให้นักเรียนมีอนาคตที่สดใส มีหน้าที่การงานที่ดี และขอแสดงความยินดีกับนักเรียนที่สามารถสอบเข้าศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น แต่ต้องไม่ลืมที่กลับมาโรงเรียนบ้าง จากนั้น ผู้แทนนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้นำพวงมาลัยมามอบให้กับนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณมาณโอกาสนี้ ทางโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดเตรียมอาหารโต๊ะจีนมาเลี้ยงให้กับนักเรียนจำนวน 73 โต๊ะ และการแสดงดนตรีของนักเรียน ขณะที่นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ร่วมรับประทานอาหารกับคณะครูนักเรียนอย่างเป็นกันเอง โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่น ทั้งนี้นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ให้ความสำคัญในการจัดการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทุกโรงเรียน โดยมีเป้าหมายของการพัฒนาการศึกษาไปสู่ระดับแนวหน้าในระดับจังหวัด และเทียบเคียงคุณภาพ ผลสัมฤทธิ์ในระดับประเทศ คือการจัดการศึกษาอบรมตามความพร้อม ความเหมาะสม และความต้องการภายในท้องถิ่น โดยจัดการศึกษาให้ได้รับการพัฒนาทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เพื่อให้สอดคล้องกับการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีศักยภาพตามกรอบของการปฏิรูปการศึกษา พร้อมเน้นย้ำนักเรียนของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีต้องอ่านออก คิดเลขเป็น ลายมือสวย โดยในปีงบประมาณ 2566 ทางเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ตั้งเป้าหมายให้โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทุกโรงเรียนเป็นโรงเรียนที่ได้มาตรฐาน ก้าวสู่ความเป็นเลิศทั้งในด้านวิชาการ และด้านทักษะชีวิต โดยโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นสถานศึกษาที่มีการบริหารการจัดการศึกษาเพื่อมุ่งให้ผู้เรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการบนพื้นฐานความเป็นไทยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเคียงคู่คุณธรรมก้าวนำเทคโนโลยีหน่วยมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ผู้เรียนให้มีทักษะในการใช้ภาษาไทยในการสื่อสารได้เป็นอย่างดีมีทักษะในการใช้เทคโนโลยีมีคุณธรรมและสุขภาพสมบูรณ์มีทักษะชีวิตสามารถดำรงตนในสังคมสากลที่หลากหลายวัฒนธรรมได้อย่างมีความสุขและเป็นคนดีมุ่งเน้นการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมโดยครูและบุคลากรมีคุณภาพพร้อมมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้และทักษะในการใช้ภาษาไทยในการสื่อสารได้อย่างถูกต้องมีความเป็นเลิศด้านภาษาไทยพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ทักษะตามหลักสูตรมีผลสัมฤทธิ์ทั้งในระดับสถานศึกษาและระดับชาติเป็นไปตามเกณฑ์ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมและมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์มีทักษะการดำรงชีวิตอย่างสันติสุข พัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นผู้นำมีความคิดสร้างสรรค์คิดวิเคราะห์มีวิจารณญาณยอมรับวัฒนธรรมที่หลากหลายพัฒนาสื่อเทคโนโลยี การสื่อสารและแหล่งเรียนรู้ให้ทันสมัย เพื่อนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพพัฒนาระบบบริหารแบบมีส่วนร่วมประสานสัมพันธ์ชุมชนเพื่อมุ่งผลสัมฤทธิ์และความพึงพอใจของผู้เกี่ยวข้องพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ตามมาตรฐานวิชาชีพและมีจรรยาบรรณรวมทั้งพัฒนาโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทุกโรงเรียนให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ครับ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าวทุกท่านสวัสดีครับ